Liverpool จ่อคว้าตัวดูกูเร่เผยนักเตะอยากจะย้ายซบค่าตัวต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะ มาไงเนี่ยหงยื่นซื้อเอนโดกองกลางม้าขาวในครั้งนี้ โดบ็อกซ์ไรท์บอกไม่เกี่ยวถ้าใส่เดียวได้หมดนะ ส่องหกทางเลือกกองกลางตัวรับที่อาจจะร่วมทัพ Liverpool ช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางมิเกลเดบรานีนักข่าวสายฟุตบอลชื่อดังของอินดิเพนเดนเต้สื่อชื่อนำของอังกฤษรายงานข่าวนะว่า Liverpool มีลุ้นสมหวังในการคว้าตัวชิคดูโกเร่กองกลางตัวรับทีมชาติมาลีวัย ยี่สิบสาม ปีจากทางคริสตัลพาเลซมาเสริมทัพรายที่สามในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้ทาง Liverpool เพิ่งจะถกถูก chelsea นะฮะปาดหน้าในการคว้าตัวไมเซสไคเซโดจากทางไบรตันกับทางโรเมโอราเวียจากทางเซาท์แฮมป์ตันทำให้ต้องเร่งหาเป้าหมายใหม่มาเสริมทัพตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมก่อนที่จะเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้วันที่หนึ่งกันยายนซึ่งล่าสุดนั้นได้เลือกดูกูเร่เนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งและก็เริ่มติดต่อเจรจาแล้วโดยแหล่งข่าวระบุเลยนะว่าดูกูเร่ต้องการจะย้ายมาร่วมงานกับทาง Liverpool เช่นเดียวกันและไม่น่าจะมีปัญหาในการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแม้ก่อนหน้านั้นจะมีการรายงานข่าวนะว่าคริสตัลพาเลซค้างค่าตัวเอาไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่ข้อมูลล่าสุดเปิดเผยเลยนะว่าทาง หงแดง Liverpool เนี่ยมีโอกาสจะปิดดีลได้ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมเหลือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ในขณะนี้ หากค่าตัวของดูกูเร่ลดเหลือ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์คาดกันว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทาง Liverpool อย่างแน่นอนหากการเจรจาอย่างจริงจังกับทางคริสตัลพาเลซนั้นหลังจากที่เคยยื่นข้อเสนอลุ้นในการคว้าตัวไกเซโดไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์และก็ราเวีย หกสิบ ล้านปอนด์มาแล้วในครั้งนี้นั่นเองนะ Liverpool สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการขอซื้อ วาตารุเอนโด กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นของสตุ๊ตการ์ทมาร่วมทีมตามการรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนโดยหงแดงเนี่ยต้องพบกับความยากลำบากในการทำธุรกิจเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเป้าหมายของมอยเซส คาเซโดและก็โรเมโอ ราเวียเลือกไปอยู่กับทาง chelsea ทีมคู่แข่งร่วมลีกหมดในครั้งนี้อย่างไรก็ตามมีการรายงานสุดเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเมื่อทางโรมาโนทวิตว่า Liverpool ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางเอนโดกองกลางชาวญี่ปุ่นด้วยสัญญาถาวรโดยการเจรจากับทางสตุ๊ตการ์ทนั้นกำลังดำเนินการอยู่ขณะที่ผู้เล่นก็ต้องการจะย้ายทีมเนื่องจากเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพของเขา มันเป็นถือว่าเป็นข่าวย้ายทีมที่น่าประหลาดใจ โดยยอร์กชมัคเคอร์ผู้อำนวยการ Liverpool ตลับทางมิดฟิลด์ตัวรับวัย สามสิบ ปี ที่สามารถถอยมาเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนั้น ถูกทางสตุ๊ตการ์ทเซ็นสัญญาเข้ามาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโร ขณะที่เขาเองก็ลงเล่นให้กับทางทีมชาติญี่ปุ่นไปแล้ว ห้าสิบ นัด โดยฤดูกาลที่ผ่านมาถือเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับผลงานของตนเอง เอนโดก็เลยบอกเลยว่าเมื่อเขาลงเล่นในบุนเดสลีกาไปทั้งหมด สามสิบสาม นัด ทำได้ ห้า ประตู และก็อีก ห้า แอสซิสต์ พร้อมรับบทบาทเป็นกัปตันทีมของสโมสรในครั้งนี้ เอาได้ยังไงเบนโดกปีกขวาตีนผีของ Liverpool กล่าวถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่รออยู่ตรงหน้าว่าไม่เคยครั่นคร้ามต่อให้วัยวุฒิเพิ่งจะ สิบเจ็ด ปี แถมหุ่นเท่าลูกหมา แต่หัวใจของเขาใหญ่พร้อมใส่เดี่ยวได้ทุกคน โดยทางโดกเนี่ยเตะตาผู้จัดการทีมเจเก้นคอฟตั้งแต่เล่นระดับเยาวชนเมื่อฤดูกาลก่อนแล้ว โดยเฉพาะความห้าวหาญจึงให้โอกาสเขาร่วมปรีซั่น สองพันยี่สิบสาม และไปเป็นน้องแกก็สอบผ่านการสู่การเดบิวต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้า chelsea ไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเปลี่ยนแทน Mohamed Salah ซึ่งบงยามถูกตัดสายสะดือลงสัมพันธ์เกมยังสแตมฟอร์ดบริดจ์ยังประทับใจดาวรุ่งสกอตแม้ว่าที่ผ่านมา สองสาม วันมาแล้วก็หวังว่าจะต่อยอดตรงนั้นสู่ขาประจำในครั้งนี้ แค่อยู่ใกล้ทีมชุดใหญ่ก็มีความแล้ว ดังนั้นทุกนาทีที่ถูกส่งลงสนามในการแข่งขันนั้นนับเป็นโบนัส พยายามดื่มด่ำกับมันให้เต็มที่ การเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทางสโมสรในปีที่แล้ว โดยถึงปัจจุบันก็นับเป็นช่วงเวลาที่ก้าวกระโดด รู้สึกเหมือนตนเองนั้นเป็นนักเตะที่ดีที่สุดนะ เท่าที่เคยมีมา ก็คงไม่หยุดอยู่เท่านี้ เป้าหมายฤดูกาลใหม่ไม่ได้เฉพาะเจาะจง แค่อยากจะลงเล่นที่มากกว่าในฤดูกาลก่อน ต้องพัฒนายามอาจจะพัฒนารายละเอียดปลีกย่อย เพื่อจะให้ผลลัพธ์ออกมาดี อยากจะเป็นเครื่องจักรทำประตู เครื่องจักรแอสซิสต์จุดเด่นของโดก็คือตัวเล็กแต่ห้าวหาญมาก ซึ่งจุดนี้ติดตัวมาตั้งแต่สมัยอยู่เทลติกนะฮะ กับทาง เอฟ ซี ผมเคยลงเล่นกับทางเชลติก สองถึงสาม นัดเท่านั้น ก่อนจะมาที่นี่ เอาจริงๆนะ การเล่นกับเกมซีเนียร์ของตนเองนั้นไม่เจนจัดหรอกนะ ไม่มีทางคุ้นเคยกับมันเลย แต่ถ้าเทียบกับผู้เล่นอายุพอๆกันกับผมเนี่ย คงรับมือกับการเล่นต่อหน้าแฟนบอลจำนวนมาก ได้ดีกว่าพวกเขา และเช่นเดียวกันกับการลงมาทำสิ่งที่ผมต้องทำมาตลอดทั้งชีวิตมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องกลัวในครั้งนี้ โอกาสของเบนน่าจะมาบ่อยในช่วงซีซั่นนี้ ยิ่งรายการยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม เพราะคล็อปเองนั้นคงจะเลือกพักซาร่าจนกว่าจะถึงรอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาได้ยังไงฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงไม่ได้มีมิดฟิลด์ตัวรับที่ไว้ใจได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าหงส์แดงต้องเร่งเครื่องในตลาดนักเตะรอบนี้ อย่างเต็มที่เพื่อจะคว้าตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพให้จงได้โดยทางเจเก้นคอฟกุนซือ Liverpool และทีมงานเบื้องหลังยังคงทำงานนอกสนามอย่างหนักเพื่อจะให้ได้เป้าหมายที่ต้องการ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่พลาดในการคว้าตัวมอยเซส กาเซโด และก็โรเมโอ ราเวีย ไปให้กับทาง chelsea แม้ล่าสุดนั้น Liverpool จะได้ตัววาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นมาจากทางสตุ๊ตการ์ทแล้ว แต่เมื่อมองไปที่ภาพรวมแล้ว มันก็ยังไม่เพียงพอ ซึ่งยังคงมีห้องเครื่องฝีเท้าดีอีกหลายราย ที่พร้อมจะย้ายมายังแอนฟิลด์และนี่คือการสำรวจความเป็นไปได้ทั้งหมดในครั้งนี้ เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ชิคดูโกเร่จากทางคริสตัลพาเลซ โดยงานนี้นะผมก่อนหน้านี้ชื่อของดูโกเร่เนี่ยไม่เป็นที่พูดถึงมากมายนัก แต่หลังจากทางฟาบินโญและก็แฮนเดอร์สันอำลาทีมไปดาวเตะวัยสามปีรายนี้ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับ Liverpool มาโดยตลอด และเจ้าตัวนั้นก็ดูเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวของหงแดง Liverpool ในรายการที่ผ่านมาห้องเครื่องชาวมารีนั้นลงสนามให้กับทางพาเรตไปรวมทุกรายการถึง สามสิบห้า เกม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความฟิตและแข็งแกร่งของสภาพร่างกายเป็นอย่างดี ดังนั้นดูโกเร่จะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในการยืนปักหลักหน้าแผงแนวรับให้กับทาง Liverpool นะ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นอิบราฮิม ซองกาเร่จาก พี เอส วี ไอโฮเฟน โดยซองกาเร่นี่ถูกเสนอชื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ หลังจากที่การเซ็นสัญญากับทางออเรเลียนชูอาวานีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วล้มเหลวลง และมีการรายงานข่าวนะว่าทีมงานแมวมอง Liverpool ยังคงติดตามฟอร์มเขามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ โดยกองกลางในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มีประสบการณ์โชคโชน และมีค่าสัญญาเพียง สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นการทำธุรกิจที่เหมาะสมอย่างยิ่งของทางหงแดง Liverpool ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นอังเดรจากทางฟูมิเนเซ่ โดยอังเดรเนี่ยเป็นคนที่ถูกพูดถึงทันที หลังจากการเจรจากับทางมาราเวียหยุดชะงัดลง แต่ปัญหาก็คือฟูมิเนเซ่ยังอยู่ในการแข่งขันโคปาบริเบอร์ตาดอเรส ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่ทำให้พวกเขายังไม่ยอมปล่อยนักเตะออกจากสโมสร จนกว่าจะถึงช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งแข้งสามบ้านวัยสองปีรายนี้ มีคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ และจะก้าวเข้ามาเป็นทายาทของฟาบินโญ่ได้ไม่ยากเลยนะ แต่ Liverpool ต้องหาทางเจรจาอย่างหนัก เพื่อจะให้ฟูมิเนเซ่ยอมทำธุรกิจด้วยในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นบูบาก้ากามาราจากทางแอสตันวิลล่า Liverpool แทบจะไม่ตกเป็นข่าวพัวพันกับกองกลางเฟรนช์แมนรายนี้มากมายนัก แต่ด้วยสไตล์การเล่นคุณภาพพรสวรรค์และก็อายุที่เพิ่ง ยี่สิบสาม ปี เราก็ไม่สามารถมองข้ามในการลักพาตัวกามารามาเล่นยังถิ่นแอนฟิลด์ได้นับตั้งแต่ที่ย้ายจากทางโอลิมปิกมาร์เซย์ในบ้านเกิดมาเล่นกับทางวิลล่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากามาร่านั้นก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมทันที และดูเหมือนว่าเขาปรับตัวเข้ากับชีวิตในอังกฤษได้อย่างรวดเร็ว โดยดาวเตะเลือดน้ำหอมรายนี้จะเป็นการเสริมทัพที่ลงตัวที่สุดแล้วของ Liverpool ในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ห้าก็จะเป็นมานูโคเน่จากโบรุสเซียมุนเซนการันบัช โดยทางโกเน่เนี่ยไม่ใช้ชื่อที่แปลกใหม่สำหรับทาง Liverpool นะ โดยก่อนหน้านี้เขาตกเป็นเป้าหมายของคล็อปมาโดยตลอด แต่ทุกอย่างก็เงียบหายไป หลังจากโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บจากการช่วยทีมชาติฝรั่งเศสทำศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามตอนนี้ดาวเตะวัยสองปีรายนี้กลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว แต่ปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายและก็ประวัติอาการบาดเจ็บนั้น อาจจะทำให้ Liverpool ต้องพิจารณาอย่างหนักในการเซ็นสัญญาเพิ่มเติมก็เป็นได้ และคนซ้ายคนที่หกนะฮะงานนี้ก็จะเป็นฟลอเรนติโน บรุย โดยงานนี้ห้องเครื่องทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบสาม ปีเพิ่งจะถูกจับโยงเป็นข่าวกับทาง Liverpool เมื่อไม่นานมานี้แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่าง Liverpool และก็เบนฟิก้าเนื่องจากรุยมีค่าจัดสัญญาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวและข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกท่านครับ